มาทำบ้าบิ่นข้าวโพดมะพร้าวอ่อนไส้แน่นๆกันค่ะ ทำง่ายมากเตรียมของแล้วไปเริ่มทำกันเลย เริ่มจากผสมแป้งข้าวเหนียว แป้งมัน น้ำตาล เกลือป่น แล้วก็น้ำมะพร้าว จากนั้นใส่ไข่ไก่กับน้ำมันมะพร้าวลงไปค่ะ แล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะ คนส่วนผสมไปเรื่อยๆจนไม่เหลือเม็ดแป้งแบบนี้นะคะ จากนั้นใส่เนื้อมะพร้าวอ่อน ตามด้วยเนื้อข้าวโพดหวานค่ะ แล้วก็ใช้พายหรือช้อนคลุกส่วนผสมกับแป้งให้เข้ากันแบบนี้เลย จากนั้นพักไว้แล้วไปเตรียมเตาหยอดขนมกันค่ะ นำน้ำมันพืชมาทาที่เบ้าขนมครกแบบนี้นะ เปิดไฟรอให้เตาร้อนแล้วก็หยอดแป้งลงไปให้เต็มเบ้าแบบนี้เลย แล้วใช้ไม้ปลายแหลมเขี่ยให้ตะแคงข้าง จากนั้นหยอดแป้งลงไปให้เต็มเบ้าค่ะ แล้วก็พลิกขนมกลับด้านนะคะ กดให้เป็นลูกกลมๆแบบนี้ หรี่ไฟอ่อนลงนะคะ คอยพลิกขนมไปเรื่อยๆจนสุกเป็นสีน้ำตาล แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ บ้าบิ่นหอมมะพร้าวไส้แน่นๆ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ ถ้าชอบกดติดตามให้ด้วยนะ